ฝากบอกเพื่อนเธอด้วยนะ ว่าอย่าโทรมาหาฉันอีก
เพื่อนฉัน เธอหมายถึงใครอ่ะ
จะใครล่ะ ก็ครับนะสิ
อืมอะไร เฮ้ย เมื่อไหร่แพรจะมาเนี่ย นัดมาทำรายงานที่ไรสายตลอดเลยคนนี้ มาสายอีกแล้ว
อุ้ยเหลืออะไรเนี่ย
สวัสดีครับจี
อ๋อสวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
มีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ
หืม หน้าคุ้นๆแฮะ เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย
เอาน้ำลิ้น จีแก้วหนึ่งครับลีลาลงเปิดครับ
บ้าๆแบบนี้
ใช่เลยอ่ะ
เออคุณคุณไม่สบายหรือเปล่าคะเนี่ย
อ่า ยังยัง
เฮ้ย
คะ
นี่มันครับนี่นา เจ๊คะคือเขาไม่ได้ป่วยค่ะ มันเป็นสไตล์ของเขาเฉยๆค่ะ
อ๋อโอเคตกลงเมื่อกี้คือน้ำลิ้นจี่โซดานะเดี๋ยวทำให้ค่ะ
ลิ้นจี่โซดา เฮ้ยครับ ไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โห ยังแปลกเหมือนเดิม เฮ้ย นี่ตั้งแต่ย้ายโรงเรียนเนี่ยก็ไม่ได้เจอกัน หูมาตั้งหลายปีแล้วนะเนี่ย
คุณเป็นใครลิ้นจี่
โอ้จุ้ยแหมยังบ้าไม่หายเลยนะคะ เพื่อนเก่าแหมมานั่งมานั่งมานั่งคุยกันดีกว่า
พิมพ์ตกลงเธอชื่อว่าอะไรอ่ะ
โถเอ้ยแกชื่อพิมพ์มาดิแหมรู้แล้วยังจะถามอีกอืมแล้วนี่เป็นไงบ้างเนี่ยไม่ได้เจอตั้งนานฮะ
พิมพ์ ฉันมาแล้ว
อือหือกว่าจะมาได้โอ้โหนี่ไม่เป็นไรหรอกสายไปแค่หนึ่งชั่วโมงเอง
เฮ้ย พิมพ์
หืม
นี่ใครอะ
อ๋อเออลืมแนะนำเลยนี่ครับเพื่อนที่โรงเรียนเก่าเราเองอะแต่เธอไม่ต้องกลัวตกใจไปนะสไตล์เขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละบ้าๆบอๆหน่อยอ่ะ
สวัสดีครับ
บ้าจริงด้วยอะพิมพ์
แต่ก็น่ารักดี
ฮะแพรเธอว่าไงนะเธอบอกว่าครับน่ารักเหรอ
น่ารักดีออกแบบเนี้ยตลกดี ตลกดี
เขินเขินสงสัยเขาจะเขินน่ะ ไม่เคยมีสาวชมว่าเขาน่ารักมาก่อนไง
ตลกดี
ค่ะขอบคุณค่ะเจ๊หนูมาอุ้ยตัวใหม่ค่ะเจ๊ เฮ้ย เฮ้ยโหโถเอ้ยตกใจหมดนึกว่ากลับไปตั้งนานแล้วนะเนี่ย
แพรอยู่ไหนล่ะ
ฮะอะไรของนายโอ้ยหมายถึงแพรเหรอแพรเขากลับไปนานแล้วนะ
ไม่เป็นไร แต่ขอไลน์แพรหน่อยได้ไหมเยอะ
เฮ้ยขนลุก เอาลายแพรไปใช่ไหม อย่าบอกนะว่า โอ๊ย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  อีแล้วจะมาตีฉันทำไมเนี่ยอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวฉันขอถามความสมัครใจของแพรก่อนแล้วกันนะ แป๊บหนึ่งเฮ้ย
เพ
ฮัลโหลแพร
ฮัลโหลพิมพ์มีอะไรหรอ
คือเออเพื่อนครับอ่ะเพื่อนฉันครับคนบ้าๆเมื่อกี้เขาจะขอไลน์เธออ่ะเธอจะให้ไหม
ขอไลน์เหรอ
อือหือ
เออแต่ฉันเป็นผู้หญิงนะ
ฮะหมายความว่ายังไงเหรอแพรเธอเป็นผู้หญิงอ่ะ
ไม่งามหรือเปล่าอ่ะ
ไม่งามอ่างั้นก็ไม่ต้องให้ละเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์
ฮะอะไร
ถ้าไม่ให้มันจะเสียมารยาทไหมอ่ะ
อืมเสียมารยาทเหรอเอ๊ะแล้วแพรจะตกลงเธอจะเอายังไงเธอจะให้หรือจะไม่ให้
ให้ให้ให้ก็ได้
แหมก็แค่นี้โอเคโอเคโอเค ได้แล้วแพรเขาให้อ่าเดี๋ยวฉันส่งคอนแทคให้โอเคไหม
อ่ะงั้นเราไปก่อนนะจ๊ะ
โอเคโอเคไปเลยไปเลยไปเลยสิ โอ้แพรนี่ก็ไม่น่าให้เลย เฮ้ย อาจารย์ครับ เฮ้ยครับ เฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรโอ้ยยังหน้าไม่หายอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานตั้งแต่ที่คาเฟ่ตอนนั้นน่ะ
อ่าใช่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 ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ คราวก่อนอ่ะนายขอไลน์แพรเพื่อนฉันไปไม่ใช่เหรอเอ้ยเป็นไงได้คุยกันบ้างหรือเปล่า
ก็คุยอยู่นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะครับตั้งแต่ตอนนั้นที่คาเฟ่อะนายก็คุยไลน์กับแพรมาตลอดเลยเหรอ หืมตั้งหลายเดือนแล้วนี่
ใช่แล้วคุยกันมาตั้งหลายเดือนแล้วนะ
หืม
เออว่าแต่ เออพรุ่งนี้ใช่ป่ะฉันจะพาแพรไปออกเดทอ่ะ
เฮ้ยจริงดิดีอ่ะนี่แต่ครับอย่าทำเพื่อนฉันเสียใจเด็ดขาดเข้าใจไหมอืม อืม สวัสดีจ้ะแพร แหมแหมแหม เป็นเพื่อนสนิทกันขนาดนี้มีความลับอะไรไม่บอกเพื่อนสนิทเลยนะ ความลับอะไรอะพิมพ์แหมก็ความลับเรื่องที่เธอกำลังคุยอยู่กับครับอะดิ
อ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอ
นี่ไงเห็นไหมพอพูดถึงครับปุ๊บก็ยิ้มจนปากจะฉีกอยู่แล้วแล้วมีอะไรทำไมไม่บอกเพื่อนรักอย่างฉันล่ะฮะ
ก็ฉันยังไม่แน่ใจอ่ะเลยไม่กล้าบอกแต่ว่าตอนเนี้ยฉันแน่ใจแล้ว
หึ หมายความว่าไงอ่ะแน่ใจแล้ว
ฉันว่าฉันจะตอบโอเคกับครับแล้วว่า
เฮ้ย จริงเหรอ อุ๊ยอิจฉาจังเลยอย่างเงี้ยครับต้องดีใจมากแน่ๆเลย ยินดีกับพวกเธอสองคนด้วยนะ อุ้ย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  แพ้ อะไร ใจ ใจร่มๆใจเย็นๆเป็นอะไรเหรอแพ้
ฝากบอกเพื่อนเธอด้วยนะว่าอย่าโทรมาหาฉันอีก
เพื่อนฉัน เธอหมายถึงใครอ่ะ
จะใครล่ะก็ครับนะสิ
ก็เมื่อวานเธอไม่ได้บอกว่าเออโอเคกันแล้วเหรอ
จะโอเคได้ไงล่ะก็เมื่อวานอะอยู่ดีๆเพื่อนเธอก็หายไป
หืม
โทรไปไม่รับ
อืม
ไลน์ไปไม่ตอบ
ครับ
ฉันอุตส่าห์ลงทุนไปขอเป็นแฟนกับครับอะแต่ครับไม่ตอบฉันเลยอะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้แล้วอะก็ยังไม่ตอบเลย
อุ้ยครับบ้างจริงเลยทำไมถึงไม่ตอบเนี่ย ใจเย็นๆก่อนนะ
ไม่เย็นแล้วฉันไม่รอแล้วนะบอกเพื่อนเธอด้วยว่าไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีกต่อไป
จริงเหรอแพ้ โอ้ยเอายังไงดีเนี่ย นี่ครับ
อ้าวหวัดดีจ้ะหนูนี่วันนี้กินอะไรดีจ๊ะ
นะเจ๊ เหมือนเดิมค่ะเจ๊
ได้เลยไปหาที่นั่งเลยเดี๋ยวเจ๊เอาไปเสิร์ฟนะ
ค่ะ
โอ้ยโทรศัพท์เสียอีกแล้วเนี่ย
อ้าว เด็กชายครับ แพรฝากมาบอกว่าต่อจากเนี้ยไม่ต้องมาเจอหน้าไม่ต้องโทรหาไม่ต้องไลน์คุยกันอีกตลอดชีวิต
เอ้ยเอ้ยเธอทำไมอะพิมพ์
หืมก็แพรดิบอกว่ากำลังจะรับเธอเป็นแฟนแล้วนะแต่ว่าดันเกิดเรื่องซะก่อนนะสิแพร ทั้งโทรไปไลน์ไปนายอ่ะก็ไม่รับเลยแล้วก็ไม่อ่านเลยด้วยตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงณบัดเนี้ยแพรติดต่อเธอไม่ได้เลย
เพราะโทรศัพท์เนี่ยแหละมันตกส้วม
ตกซ่วมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนายก็มีโน้ตบุ๊กที่บ้านไม่ใช่หรอแล้วทำไมไลน์ไปแล้วไม่ตอบล่ะ
ก็เนี่ยที่บ้านฉันน่ะมันกาก
หืม
เมื่อวานออนไลน์ไม่ได้เลย
โอ้ มีหน้าล่ะแพรเขาบอกว่านายหายเงียบไปเลยติดต่อทางไหนไม่ได้แพรเขาถึงได้โกรธมากอ่ะ
จริงเหรอพิมพ์แล้วแบบนี้จะทำไงดีอะพิมพ์
จะทำยังไงล่ะไม่มีทางแล้วจะบอกให้นะว่าแพรเป็นคนที่โกรธใครลดโกรธจำฝังใจไม่มีทางหายโกรธไปจนวันตายอย่าคิดจะง้อเลยนะ โอ้ย อกหักเพราะเน็ตกาก